เจริญพร ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อากาศหนาวเย็นก็ปกคลุมไปทั่ว เย็น เย็นอากาศ กับเย็นใจนี่มันก็ต่างกันอยู่นะ อากาศเย็นเกินไปก็ไม่เป็นประโยชน์ ร้อนเกินไปก็ไม่เป็นประโยชน์ต้องพอดีหน่อย เย็นและสงบ และเป็นประโยชน์ คือเย็นและเป็นประโยชน์กับมนุษย์กับสัตว์เนี่ยดี เย็นแบบไม่เป็นประโยชน์นะไม่ดี ฉะนั้นต้องเย็นและเป็นประโยชน์ คือต้องสงบเย็นเป็นประโยชน์ <coughs> ก็จะดีที่สุด ชีวิตทุกชีวิตเหมือนกัน สงบเย็นเป็นประโยชน์ก็จะดี สงบนี้ก็หมายความว่าสงบกายสงบวาจาสงบใจด้วย เย็นนี่ก็หมายความว่าเย็นกาย เย็นใจด้วย เย็นวาจาด้วย ให้เป็นไปโดยธรรมชาติไม่ใช่ความปรุงแต่งอะไร กายสังขารจิตตสังขารนี้ความปรุงแต่งกายปรุงแต่งจิต ให้เป็นล้วนๆขึ้นมา ถ้าเป็น สัญญาสังขารปรุงแต่งแล้วก็ลึกลับเลย ถ้าเป็น สัญญาเวทนาปรุงแต่งแล้วก็ ทั้งหลับทั้งนอนไม่ได้หลับได้นอนแล้วปรุงไปเรื่อย ฝันไปเรื่อย อันนี้ใจสงบ เย็น แล้วก็เป็นประโยชน์ ท่านจึงว่านิพพานเป็นธรรมชาติเย็น ดับแล้วก็เย็น แล้วก็เป็นประโยชน์มากสำหรับผู้บรรลุ ฉะนั้นธรรมของพระพุทธเจ้า จึงเป็นลักษณะแบบนี้ ผู้ประพฤติปฏิบัติจึงเป็นผู้สงบ คนสงบก็ไม่ยุ่ง ไม่วุ่นวาย คนไม่สงบนี่ก็ยุ่งวุ่นวายอยู่ไม่หยุด แต่ถ้าสงบนี่ไม่ยุ่งไม่วุ่นวาย แล้วก็เย็น ตัวเองก็เย็นใครอยู่ใกล้ก็เย็น ลักษณะของธรรมเป็นอย่างนั้น และนอกจากนั้นจะเป็นประโยชน์ทั้งในโลกนี้โลกหน้า เป็นประโยชน์ทั้งกายทั้งจิต ถือว่าเป็นชีวิตที่มีสาระ เพราะว่ามีประโยชน์ นี่แหละธรรมของพระพุทธเจ้า เกิดกับใคร ก็ดีทั้งนั้น โดยเฉพาะเกิดกับตนเองผู้ประพฤติปฏิบัติ เกิดกับผู้ประพฤติปฏิบัติก็คือโอปนยิโกน้อมเข้ามา น้อมเข้ามาประพฤติปฏิบัติ ให้กายสงบให้ใจสงบ กายสงบจิตสงบ มันก็เย็น เย็นข้างในไม่เหมือนอากาศเย็นนะ อากาศเย็นมันคือขึ้นขึ้นลงลงไม่พอดี แต่เย็นข้างในจิตเนี่ยพอดีพองามพอเหมาะพอควร ควรแก่ศีลแก่ธรรมวิมุตติหลุดพ้น นั่นแหละธรรมของพระพุทธเจ้าท่านแสดงเอาไว้ สันตกายโยสันตวาโจสันตมโน สันตะนั่นแปลว่าสงบ ระงับ สงบก็สงบจากบาปนั่นแหละ สงบจากอกุศล หมายความว่าไม่มีมาร <coughs> ใดๆมาก่อกวนได้ จิตเป็นจิตคงที่ ไม่กลับกลอกหลอกลวงอีกต่อไป อันนี้ทางธรรมะเป็นแบบนี้ น้อมจิตน้อมใจมาเป็นอรรถเป็นธรรมแบบนี้ เจริญในศีลในธรรมเป็นแบบนี้ นี่แหละการปฏิบัติธรรม จะว่าใกล้ตัวเราที่สุด ก็ถูก ไม่ได้อยู่ห่างตัวเราเลย เพราะมันอยู่กับตัวเราหมดเลย อาศัยกายอาศัยจิตนี้ ขอเพียงโยนิโสมนสิการ พิจารณาตัดสินที่นี่ นี่หลักปฏิบัติญาติโยมทั้งหลาย สถานที่สงบจึงสำคัญ เรียกว่าวิเวก ที่สงบสงัด ที่ไม่ยุ่งเหยิงวุ่นวาย ที่ไม่วิจิตรพิสดาร ด้วยความปรุงแต่ง ให้เป็นธรรมชาติของอรรถของธรรมขึ้นมา เนี่ยเมื่อเราฟังธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ก็เน้นลงที่ภาวนานี่แหละ อบรมนี่แหละ ฝึกตนฝึกจิตของตน ฝึกกายฝึกจิต ดัดกายดัดจิต เพราะความยุ่งเหยิงวุ่นวายไม่ได้มาจากผู้อื่น อย่าไปโทษ คนโน้นคนนี้ โทษได้บ้าง แต่ว่าตัวหลักมาจากใจของเรา มาจากจิตของเรา กิเลสกรรมวิบากไม่มีใครสร้างเราสร้างเองทั้งนั้น ใครจะมาสร้างกิเลสให้เรา หรือความทุกข์เดือดร้อนให้เรา นรกสวรรค์ก็เราสร้างเองเราทำเอง พระนิพพานก็เหมือนกัน ดังนั้นการประพฤติปฏิบัติธรรม <coughs> จึงอยู่ในวงแคบๆนี่แหละ ตะลุมบอลกันอยู่อย่างนี้นะ ผู้ฉลาดก็พึงรู้พึงเห็น ผู้ไม่ฉลาดก็ ไม่อาจจะรู้เห็นได้ ผู้รู้เห็นแล้วท่านก็ สงบกายสงบจิตของท่านไปทุกอย่างเลย เราเห็นพระพุทธเจ้าที่เรากราบไหว้นะท่านสงบมาก พระอรหันตสาวกท่านก็สงบมาก ไม่ปรากฏว่าท่านมีเรื่องยุ่งเหยิง ขัดเคืองหัวใจอันใดก็ไม่มี มีแต่ ปรังสุขังปรังสุขัง นิพพานังปรมังสุขัง นัตถิสันติปรังสุขัง นี่คือลักษณะของท่านผู้ สงบระงับ <coughs> เป็นผู้เห็นศีลเห็นธรรมขึ้นมาเป็นผู้สงบระงับขึ้นมา สงบก็คือเห็นศีลเห็นธรรมนั่นแหละ เห็นความจริงอันประกาศในหัวใจของตนของตน ที่เรียกว่าศาสนธรรมปรากฏขึ้นที่ใจ เห็นดวงศีลดวงธรรมปรากฏขึ้นที่จิตที่ใจ ไม่มีความโกรธเกรี้ยว ไม่มีความพยาบาทอาฆาตโอ้อวด ไม่อวดดีอวดเด่นไม่ วางก้ามวางมาด <coughs> ไม่สร้างความรำคาญให้ตัวเองและผู้อื่น เป็นผู้มีปัญญาวาจาสงบ ไม่ฟุ้งซ่าน กล่าวอะไรพูดอะไรทำอะไรก็สงบระงับหมด จิตเป็นกลาง จิตเป็นกลางก็คือไอ้ความโลภความโกรธความหลงนี่ มาเบียดบังไม่ได้ สตินี่แนบแน่นอยู่กับจิต <coughs> ที่เรียกว่าสติปัฏฐาน มีรากมีฐานที่แน่นหนามั่นคงคือสติ คุมไว้หมดเลย แผ่ปกคลุมไว้ด้าน รากด้านฐานไว้จนขึ้นมาถึงยอด นี่ลักษณะของท่าน ผู้ไม่ยึดถือหน่วงเหนี่ยวอะไรต่อไป นี่เรื่องจิตใจเป็นแบบนี้นะ ถ้าไม่ฝึกไม่ปฏิบัติมันก็วุ่นวุ่นอยู่ ยุ่งยุ่งอยู่ นี่ผู้สงบระงับเป็นแบบนี้ ถ้าไม่สงบระงับแล้วก็ยุ่งเหยิงวุ่นวายกระสับกระส่ายฟุ้งซ่าน ถ้าสงบระงับลงแล้วก็ไม่ยุ่งเหยิงวุ่นวาย ไม่กระสับกระส่าย ไม่รำคาญฟุ้งซ่านอะไรต่อไป เรียกว่าไม่วุ่นวายเหมือนกับพระ อริยสาวกครั้งพุทธกาล มาหาพระพุทธเจ้า อยู่บ้านนะวุ่นวายหนอขัดข้องหนอ พอไปถึงพระพุทธเจ้าไม่วุ่นวายหนอไม่ขัดข้องหนอ เป็นที่สงบระงับจริงๆ นี่ผู้ใดปฏิบัติตามธรรมนั้นแม้ ศาสนาจะล่วงมา 2,000 กว่าปีแล้ว เราทำในวันนี้ มันก็ไม่ต่างอะไรกันหรอก พระธรรมเป็นอากาลิโก ธรรมเป็นปัจจตังเวทิตโบ รู้ได้เห็นได้ตามสมควรแจก การประพฤติปฏิบัติแห่งตนแห่งตน นี่พวกท่านทั้งหลายได้ฟัง คำว่าฟุ้งว่าปรุงน่ะแม้แต่หลับแต่นอนมันก็ฟุ้งปรุงไปได้หมด ฝันว่าเหาะเหินเดินฟ้าก็ได้ ลืมตาขึ้นมาจากตื่นแล้วก็คิดฟุ้งคิดปรุง นั่นเรียกว่าสัญญากับเวทนา มันมีได้หมด ทั้งหลับและตื่น สัญญาสังขาร ความปรุงความแต่งเหล่านี้มีได้หมด ผู้บรรลุธรรมแล้วท่านก็ไม่ต้องใช้ของพวกนี้ เรียกว่าเครื่องปรุงแต่งเหล่านี้เขาไม่มี ไม่มีไปก่อกวนตัวเองและผู้อื่น เพราะท่านวางพับลงได้แล้ว เจ็บเข้าลิ้นชักไปละ ล็อกกุญแจไว้หมดละ นี่การประพฤติปฏิบัติตามธรรมสมควรอันเป็นธรรมอันสมควร แก่ผู้ประพฤติปฏิบัติ นำมาพูดท่านทั้งหลายได้ฟัง อากาศข้างนอกก็เย็นใจก็ต้องเย็น ก็คือลักษณะของผู้สงบนั่นแหละ สงบเย็นเป็นประโยชน์ ไร้โทษภัย มันก็สุดยอดของชีวิต ไม่มีอะไรสุดยอดของชีวิตไปกว่านี้นะ ผู้ใดสงบระงับได้ ผู้ใดทำให้กายวาจาเย็น เป็นพระนิพพานได้ และยังเป็นประโยชน์ กับสังขารอันนี้ กับสังขารอนิจจาวัฏสังขารานี้ยังเป็นประโยชน์ได้ ก็นับว่า ดีที่สุด กับคนหนึ่งที่เกิดมาบนโลกอันนี้ ได้เป็นคุณค่าแก่โลก ที่ตัวเองเกิดได้เป็นคุณค่าเป็นประโยชน์ และได้สงบระงับดับเย็น นี่ก็นับว่าดีที่สุด ชีวิต ที่ถือตามนี้ปฏิบัติไปตามนี้ก็นับว่าดีที่สุด อันนี้ในคลองของพระพุทธศาสนา คลองของท่านผู้เจริญ สมาธิปัญญา คลองของท่านผู้ฝึกตน ผู้ปฏิบัติตน สู่คลองของจักขุงอุตปาดิญาณังอุตปาดิ ปัญญาอุตปาดิวิชชาอุตปาดิอาโลโกอุตปาดิ มันก็รวมลงที่จิตดวงนี้ อันตั้งอยู่ในกายนี่แหละ เป็นสิ่งที่พึงรู้ได้พึงเห็นได้ เป็นสิ่งที่โยนิโสมนสิการได้ และบอกเหตุบอกผล ได้หมดเลย บอกอดีตอนาคตและปัจจุบันได้หมด คือกายกับจิตของผู้ปฏิบัติเป็นสัมมาปฏิบัตินี่แหละ ออกจากนี่หมดเลยทุกเรื่อง ไม่ออกไปจากไหนออกไปจากกายจิตเรานี่แหละ คำว่ามรรคผลพระนิพพาน วิชาวิมุตติหลุดพ้น หรือกิเลสกรรมวิบากก็ออกไปจาก กายจากจิต ของผู้นั้นผู้นั้นเอง เป็นแบบนั้นแบบนั้นเอง นี่จึงนำมาพูดท่านทั้งหลายได้ฟัง ถึงจิตใจที่สงบร่มเย็น และเป็นประโยชน์ ไร้โทษ และมีสาระแก่นสารอันแท้จริง ก็นับว่าเป็นที่สุด และที่สุดของชีวิตจริงๆสำหรับชีวิตน้อยๆที่เกิดมาแล้วก็ค่อยๆแก่เจ็บตายไป เวลาเหลืออยู่เท่าใด มันจะไม่มัวช้าอยู่ใหญ่ ตะวันจะสายสายบัวจะเน่าเราจะต้องตาย ก็ต้องรีบพายรีบถ่อ จ่อเข้าไป ในสติในสมาธิปัญญา จ่อเข้าไปจ้ำเข้าไป จนถึงอริยมรรคอริยผล จนถึงประตูแห่งมรรคผลพระนิพพาน อันนี้ผู้ท่านทั้งหลายได้ฟังให้เป็นสาระพอรู้กัน พอทราบกันตามสมควร ก็สาธุกับทุกท่าน ขอความสุขความเจริญ ความสวัสดิมงคล จงมีแก่ท่านทั้งหลายตลอดกาลตลอดไปเอาล่ะวันนี้อาตมาพระมหาธีรนาถ อคฺคธีโรพร้อมกับธรรมะจากภูผา สมควรเจเวลาแล้วล่ะ จึงขอเจริญพรญาติโยมทั้งหลายในวันนี้แต่เพียงเท่านี้เจริญพร